สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงบนหน้าจอแบบนี้ล้วนแล้วแต่มีผลต่อเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นการรายงานที่มีความรวดเร็วแบบวินาทีต่อวินาที จึงจำเป็นครับที่ต้องอาศัยการสื่อสารที่ดีด้วย เดี๋ยวลองตามมาดูกันครับ สวัสดีครับคุณจักรีครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่รอยเตอร์เองเป็นแหล่งข้อมูลการตลาดด้านการเงินของทั้งทั่วโลกและของเมืองไทย ต้องมีการรายงานที่ฉับไวและก็แม่นยำถามจริงๆครับเคยมีปัญหาบ้างไหมฮะ
ไม่มีครับ เนื่องจากว่าการรายงานข้อมูลของ Thomson Reuters จะต้องการความรวดเร็วของข้อมูล ที่ช้านิดเดียวก็มีผลต่อมูลค่าธุรกิจทันที แม้เครือข่ายการสื่อสารอื่นขัดข้องหรือประสบภัยพิบัติ เราก็ยังอุ่นใจในระบบการสื่อสารผ่านดาวเทียมของ แคท ที่ได้ช่วยให้การสื่อสารข้อมูลเป็นไปด้วยดีและราบรื่นตลอดมาครับ
ใช่แล้วครับ เพราะว่า แคท คือระบบการสื่อสารที่เชื่อมโยงทุกข้อมูลการเงิน เพื่อไม่ให้คุณพลาดแม้สักวินาทีเดียวครับ แคท สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร